เสร็จแล้วจ้า แกงอ่อมสาว บ้านดุงจ้า มาเด้อจ้า เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกับสาวบ้านดุงอีกแล้วจ้า วันนี้สาวบ้านดุงสิพามาเฮ็ดอ่อมอ่อมไก่ใส่บักฟักจ้าบักฟักทองเด้อจ้า วันนี้สาวบ้านสาวบ้านดุงเปิดครัวใหม่จ้า มาเฮ็ดหม้องใหม่ละจ้าบ้านใหม่ จ้า เป็นเขินๆเนี่ยจ้ามื้อวาน มื้อวานก็ไปขัดบ้านหมดมื้อจ้า มื้ออื่นค่อยสิไปอีกจ้าเพราะว่าขัดขัดบ้านยังบ่ทันเสร็จจ้า ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้สาวบ้านดุงอ่ะ หยุดจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานหยุดได้ หยุดย้ายบ้านจ้าอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หน้าพู้นล่ะจ้าสาวบ้านดุงค่อยสิเข้าไปในเมืองแล้วเฮ็ดงานจ้า แล้วก็สิได้สิได้หางานใหม่จ้า เพราะว่าหม้อง หม้องในเมืองกับหม้องที่ ที่สาวบ้านดุงอยู่มันไกลกันจ้า นั่งรถไปบ่ไหวจ้า ถ้าถามว่านั่งรถไปได้บ่ก็ได้อยู่จ้าแต่ว่ามันต้องใช้เวลาไปกลับ ไปกลับเกือบสี่ชั่วโมงจ้าถ้า ถ้าเราสิไปจ้าเพราะว่าเรา เราขับรถยังบ่ทันได้จ้า นี่สาวบ้านดุงสิพามาอ่อม อ่อมไก่ใส่ฟักทองจ้า ซื้อฟักทองละ ฟักทองหน้าร้อนไว้จ้าแล้วก็แช่แข็ง อ่อมอ่อมจักสองน่องจ้าพอ พอแซ่บแซ่บจ้ากินคนเดียวจ้า ถ้าเบิ่งเด้อจ้า ตะไคร้จ้าตะไคร้อ้อมสิทุบเอา ทุบเอา ว่ามาอยู่ใหม่เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาสิว่าอีนี่เฮ็ดหยังแต่เช้าเนาะ <laughs> คือเสียงดังแท้ ทุบเอาจ้า จ้ะ ตะไคร้อ้อม ตะไคร้สาวสาวบ้านดุงสิเอาไปผัดกับไก่เลยจ้ะ พริกจ้ะ ตำพริก ตำพริกพอหยาบหยาบเลยจ้ะอ้อมบ่เอาไอ้นี่ บ่เอาแหลกหลายจ้ะ จ้ะพอละจ้ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า Kan du hjälpa mig älskling?
No, no, no.
Jag vet inte hur man gör.
Hur man gör.
Hur man gör. ไก่ ส่วนที่เหลืออ้อมอ้อมอ้อมสิเอาไปหมักไว้ถ้าทอดจ้ะแล้วก็อกไก่อ้อมสิเฮ็ดกับข้าวฝรั่งหมูจ้ะ ใส่น้ำจักหน่อยจ้ะนี่จ้ะเอ่อฟักทองที่อ้อมแช่แข็งไว้จ้ะ อ้อมสิใส่รสดี รสดีจ้ะ ก็ชูรสจ้า มักหลายใส่หลาย สิได้นัวจ้ะ น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวเอ่อพริกกับปลาร้าอ้อมสิใส่สุดท้ายเด้อจ้าเดี๋ยวมันกลิ่นมันสิแรงเพราะว่าเอ่อเราเพิ่งมาอยู่ใหม่จ้าเดี๋ยวไอ้เพื่อนบ้านเพิ่นสิว่าโอ๊ยบ้านหลังนี้เฮ็ดหยังคือทรงเหม็นๆแต่เช้าแท้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ้านสิตกใจว่า <laughs> คิดอิหยัง <laughs> อิหยังมาตายแถวนี้จ้า <laughs> โอ้ยหิวข้าวก็หิวจ้าใส่ฟักทองแช่แข็งลงไปจ้าแข็งตะนายจ้าให้ให้มันละลายมันเดี๋ยวให้มันสุกไปพร้อมไก่จ้านี่แหละจ้าชีวิตสาวบ้านดุงในสวีเดนจ้าอาจของอาจสิบ่ครบปานใดเด้อจ้าเพราะว่าเอ่อย้ายมาอยู่ใหม่ยังบ่ทันอั่นไปซื้อผักหอมผักหยังอยู่จ้าเอาเอาของที่เรามีจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมสิพาไปไปเบิ่งวิวไอ้แม่น้ำเด้อจ้าบ้านยังบ่ทันเสร็จจ้างามบ่จ้าวิวข้างนอกจ้าเด้อจ้าจ้าจ้าอันนั้นเพื่อนบ้านหลังสีเขียวๆน่ะจ้าไอ้หมู่พ่อกับแม่จ้าจ้างามๆจ้าอืมสดชื่นวิวอากาศสดชื่นจ้าใส่พริกลงไปจ้าเขย่าเขย่าน้ำปลาร้าปลาร้าขวดจ้าโอเคจักสองช้อนขาดใบแมงลักกับผักหอมผักชีจ้ะ เสร็จแล้วจ้า แกงอ่อมสาวบ้านดุงจ้า มาเด้อจ้า เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวเช้ากับสาวบ้านดุงจ้า แกงไก่ใส่ฟักทองจ้า กับข้าวเช้าของวันวันอังคารจ้า มื้อนี้วันอังคาร มาเด้อจ้า มื้อนี้กินข้าวมื้อแรกของบ้านใหม่จ้า มื้อนี้อยู่บ้านจ้า ไอ้สิเก็บของ เก็บของ เก็บของ จัดเก็บของจ้ามื้อนี้ แซ่บจ้า เสียดายไอ้ฟักทองมันเละจ้า เอาแช่แข็งแล้วมาเฮ็ดกับข้าวมันก็เลยเละจ้า ถ้าเอามา มาสดสดจ้า มันค่อย มัน มันบ่เละจ้า <laughs> Vill du smaka, älskling?
Ja, jag kan smaka lite.
Ja, men lite starka. เออฮ้อนจ้ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเอาสาวบ้านดุงสิพาย่างเลาะบริเวณบ้านจ้าว่าว่ามีหยังแหน่จ้า ถ้ามาชมเด้อจ้า เดี๋ยวสาวบ้านดุงขอกินข้าวก่อนจ้า